สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pumpkinnpie นะคะ วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านจาก Base Game นะคะ ก็คือเป็นบ้านที่ใช้ของทุกอย่างจากภาคหลักอย่างเดียวนะ ก็คือใครมีภาคหลักตอนนี้ที่กำลังปล่อยให้โหลดฟรีก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านขนาดเล็กนะ ก็จะมีทั้งหมด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำสำหรับซิมประมาณ 2 คนนะคะ ซึ่งตัวบ้านนะคะ ด้านนอกเนี่ยเราก็จะแต่งด้านนอกก่อน ตัวบ้านนะคะจะใช้สีอยู่ 2 สีนะ ก็คือเป็นสีไม้แล้วก็สีออกเทาๆดำๆนะคะ แล้วก็พวกประตูหน้าต่างนะคะ จะใช้เป็นแนวประมาณแบบโมเดิร์นนิดนึงนะคะ ก็คือดูเรียบดูง่ายนะ แล้วก็เป็นหน้าต่างเป็นประตูที่จะใช้เป็นสีดำนะคะ เพื่อให้มันเข้ากับตัวบ้านนะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เราจะเข้าไปตกแต่งด้านในบ้านกันก่อน เพราะว่าด้านนอกบ้านเนี่ยรู้สึกว่าห่างหายไปนาน แล้วก็มีความงงๆว่าด้านนอกเนี่ยจะเอายังไงดี เราก็เลยแบบเข้าไปข้างในก่อนนะ ซึ่งข้างในนะคะ เราจะใช้เป็นสีแบบขาวครีม ไม้ ไม้อ่อน แล้วก็สีดำนะคะ ประมาณนี้ เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย โซนแรกที่จะเจอก็จะเป็นโซนครัว รวมกับโซนนั่งเล่นเลย ซึ่งเราจะใช้เป็นตู้นะคะ ที่เป็นสีขาวกับสีไม้ ส่วนเตาแก๊สกับตู้เย็นเนี่ยก็จะเป็นสีครีมนะคะ เรารู้สึกว่ามันดูน่ารักดี เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าใช้สีดำหมดเนี่ยมันจะดูกลมกลืน มันจะดูกลืนไปกันหมดเลย ก็เลยอยากที่จะใช้เป็นสีขาวสีไม้สีดำบ้างอะไรเงี้ยค่ะ สลับกันไป บ้านหลังนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำสำหรับซิมประมาณ2คนนะคะ ซึ่งเอาจริงๆพื้นที่มันก็ค่อนข้างใหญ่แหละ เข้ามาก็มีทั้งโต๊ะกินข้าว มีทั้งโซฟาให้ซิมได้แบบได้ใช้เลย เพราะฉะนั้นบ้านนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ต้องเดินแบบหลบหลีกกันนิดนึง เพราะว่าในส่วนของเก้าอี้โต๊ะกินข้าวเนี่ยก็คือ <laughs> อยู่ใกล้กับเตาแก๊สมาก แต่ว่าเชื่อว่าซิมจะสามารถทำอาหารได้นะคะ ไม่น่าจะเดินติดอะไรนะ แล้วเราก็จะตกแต่งนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามนะ อาจจะวางของตกแต่งนิดหน่อย ให้มันดูสมจริงขึ้นมา เพราะว่าจริงๆอยากแต่งเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Base Game อะทุกคน <laughs> มันไม่มีอะไรให้ใช้เลย เรารู้สึกว่าแบบเลือกของตกแต่งค่อนข้างยาก ทั้งๆที่แบบบนชั้นบนตู้อะไรแบบเนี้ย มันควรที่จะแบบมีข้าวของเยอะแยะมากมายตามสไตล์เรา แต่ว่าเราก็พยายามแล้วนะคะ หาได้ประมาณนี้เลย ก็จะดูแบบของตกแต่งไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ เพราะว่าน้องไม่มีให้ใช้เลยจริงๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วมันก็ดูน่ารักดีนะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะชอบอะไรที่มันดูรกๆเยอะๆนิดนึงนะ ถัดมาเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของแบบ ห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ มีโซฟาสำหรับ2ที่นั่ง เพราะว่ามากกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะ ก็รับแขกก็แล้วแต่ซิมเลย แล้วก็จะมีทีวีนะคะ ซึ่งก็เรารู้สึกว่าไม่ได้อยู่ลำบากค่ะ ก็อยู่สบาย พื้นที่มันก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ว่าง มีสเปซให้ซิมได้ใช้งานอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตกแต่งนะ ที่ฉันวางของเนี่ยอยากบอกว่าจริงๆ ถ้าเป็นเราแบบใน สภาวะที่ปกติกว่านี้ แน่นอนว่ามันจะมีของวางค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมาย แต่ด้วยความที่น้องเป็น base game ก็ถือว่าวางนิดๆหน่อยๆให้มันดูน่ารักตกแต่งนะคะ ดูมินิมอลนิดนึง ไม่ได้วางอะไรเยอะแยะนะ ทั้งๆที่แบบเราก็แบบคันไม้คันมือจริงๆนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนก็ขนาดค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ ก็คือขนาด 3x4 นะคะ ก็วางในส่วนของเตียงเนี่ยติดผนังไปเลย ซึ่งซิมเดี๋ยวเขาจัดแจงในการนอนได้เองนะคะ ว่าจะขึ้นเตียงยังไงนะ แล้วก็ในห้องนอนเนี่ยเราอยากให้มัน connect กับห้องน้ำด้วย คือเราอยากให้ห้องน้ำเนี่ยมันสามารถเข้าได้จากทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในห้องนอน คืออยากให้มีฟังก์ชันในการใช้งานมากขึ้นนะคะ ก็จะพยายามเบียดน้องเข้าไป ถึงแม้ว่าตู้กับกระจกตั้งพื้นนั้นจะค่อนข้างเต็มพื้นที่แล้ว เราก็จะพยายามเบียดน้องเข้าไป ซึ่งเราคิดว่าซิมน่าจะใช้งานได้นะ สำหรับโทนในห้องนอนนะคะ เราก็จะเป็นใช้เป็นสีเทา สีขาว แล้วก็สีไม้อ่อนนะ เพื่อให้มันดูแบบ ไม่ได้ดูอึมครึม เพราะว่าห้องมันเล็กแล้วอะทุกคนนึกออกไหม ห้องมันคือขนาด 3x4 คือห้องมันเล็ก เราไม่อยากที่จะใช้เฟอร์นิเจอร์สีดำ เพราะว่ามันจะทำให้ห้องดูอึดอัดนะ ก็แบบพยายามใช้อะไรที่มันดู ยังดูแบบมีพื้นที่ให้หายใจนิดนึง แต่เอาจริงๆห้องนอนจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ แต่ทำไมเราทำมาเล็กขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน รู้สึกว่าอยากให้แบบในห้องมันดูไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะ เพราะว่าจริงๆเราก็เป็นคนที่จัดเต็มอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ด้วยความที่แบบ แพ็คก็ค่อนข้างที่จะจำกัดเรา เราก็เลยแบบประมาณนี้มันก็โอเคอยู่นะ ครบทุกอย่างที่ซิมต้องใช้นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็คือเป็นห้องสุดท้ายแล้ว ในห้องน้ำนะคะก็ จะใช้เป็น shower สำหรับให้ยืนอาบนะ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่นะคะ แล้วก็ มีในส่วนของซิงค์ล้างมืออะไรข้างในก็ตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะคะ ให้มันดูแบบว่าไม่โล่งเกินไป เพราะว่าจริงๆแล้วเราพยายามอยากที่จะหาเป็นพวกแบบต้นไม้สำหรับติดผนังอะไรเงี้ย แต่คือมันไม่มีไง ก็เลย เอาของตกแต่งในห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นแบบผ้าขนหนู เป็นผ้าเช็ดมือ เป็นราวแขวนต่างๆ เอามาประดับประดาเอาไว้ให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ส่วนด้านหลังบ้านนั้นเราก็จะออกมาตกแต่งกันอีกนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า ไม่งั้นบ้านมันจะไม่มีอะไรเลยนะ ก็ทำหลังบ้านนะคะ เป็นโซนเหมือนแบบว่าให้ซิมเนี่ยได้มา ปาร์ตี้มาสังสรรค์อะไรหลังบ้านนะ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหลังจากที่เราหายจากซิมไปนาน การตกแต่งสวนอันเชี่ยวชาญของเรานั้นก็ได้ หายไป มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือเราไม่รู้ว่าเราจะตกแต่งด้านหลังยังไง ไม่รู้ว่าจะวางต้นไม้หรือว่าของตกแต่งยังไงดี เพื่อให้พื้นที่ที่มันโล่งๆหรือแบบสวนหลังบ้านมันดูมีอะไร ก็ค่อนข้างที่จะแบบงงๆนิดนึง แต่ก็แบบพยายามตกแต่งอยู่นะคะ ซึ่งหลังบ้านเนี่ยก็จะมีเป็นพื้นที่เอาไว้ให้ซิมเนี่ยมาบาร์บีคิวมา นั่งเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังบ้าน แล้วก็ยังคงใช้โทนสีเป็นเทาเข้มนะคะ แล้วก็สีไม้เหมือนเดิมนะ ให้มันดูเข้ากับตัวบ้านที่เราสร้างเอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะตกแต่งไม่ว่าจะเป็นสวนของตกแต่งกระบะปลูกต้นไม้ต่างๆนะคะ รวมถึงถังขยะนะคะ ที่เรานั้นลืมไปเลยว่าควรที่จะมี เพราะว่าในบ้านมันไม่มีพื้นที่แล้วไง แล้วเราก็ไม่ได้วางก็เลยเอาถังขยะไว้ด้านนอกนะคะ ซึ่งก็เป็นถังใหญ่ไปเลยให้น้องซิมได้ใช้นะคะ บ้านหลังนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะ ซึ่งใครที่มีภาคหลักก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย มีทุกอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้แน่นอนนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย ซึ่ง ID เนี่ยเราก็ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ วันนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย